มันมากับเรานะ
มีนะมีตี้มากับเรา
มันหัว ครบตีนะ
ผมลงผมลงนี่นะหอคอย ถึงก่อนแล้วนะ
หายแล้วลงไม่มีปืน
เฮ้ยปืนใคร
โอ้ย ตกใจ โอ้ยโทษโทษพี่มอสโทษ
เอาเลยครับเอาเลย
เขาอยู่ไหนพี่ครับ
อยู่หน้าพี่
เขาอยู่หน้าผม
เขาไหมเขาอยู่ ไปไหนแล้วพี่อ๋อรถเหรอ
อืม แล้วหมด
อ๋อเหลืออีกตัวหนึ่งเหลืออีกตัวหนึ่งข้างหน้าพี่ข้างหน้าพี่เจ็บแล้ว
อ้าว ไปกำลังไปกำลังไป
อยู่ในบ้านนี้นะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อยู่ในบ้านนี้กำลังปั๊มเกาะ
กระสุนหมด
เขาเล่น L L A G ห้าสามนะ ออกออกออกหน้าต่างมาแล้วนะครับ
อ้าวไปไหนแล้ววะ
อยู่หน้าผมกระสุนผมหมดอยู่หน้าผม
นี่พี่
กระสุนหมดไม่มีกระสุนมีที่ไหนเรา
อะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยมันมีแต่ปืนอ่ะ มันมี มามามามอสมอสมอสอยู่นี่ก่อนมานี่มานี่ก่อน
อยู่อยู่อยู่ที่พี่นะ ที่พี่สองตัวนะ
ขึ้นไปก่อน
กำลังไป
อ๋อปั๊มปั๊มเลือดเต็มเหรอ อ๋อนึกว่าปั๊มเลือดไม่เต็ม
เอ๊ะขอกล้องกระสุนไม่มี
อยู่ไหนพี่ก๊อฟ
อยู่บนอยู่อยู่อยู่บนชั้นลอยเลยครับผมสองตัว
บนหัวเลยใช่ไหม
ชั้นลอยหน้าพี่สองตัว
เอารอเพื่อนก่อนก็ได้
แล้วใครโดดอ่ะ ใครโดดหรือเปล่า
ไม่รู้
นี่นี่ส้นเท้าอยู่ข้างหน้าผม ไอ้ขา
เจ้าหน้าผมในตัวหนึ่งโอเค
ผมมานะผมขึ้นแล้วนะ
เฮ้ยเสียงปืนใครอ่ะ
ล้มไปสองแล้ว
เออผมไปถามแล้ว หรือเปล่า
ใช่ใช่เลยได้เลยตัวนึง วางหัววางหัว
ไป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 
มีรถมา
รถมา
ไปไปไปผมล็อกเป้า
โอ้เขามีล็อกคอ
ล็อกเป้า โอ้โหกลับ
เอาคันนี้เอาไอ้ขาวก่อนเลย ไอ้ขาวโดนไอ้ขาวโดน
เป้ามันใช่ไหม เป้ามันใช่ไหม เอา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 สวย
นี่นี่
ไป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  เล่นไหนดิ
คุณอยู่ตรงนี้ก่อนก็ได้นะ เอาจริงนะ
มีรถจอด
อ้าวมีรถจอด
สเกลหน่อยสเกลสเกลด้วยสเกลด้วย ผมว่าสเกลก่อน
เฮ้ยนั่งนั่งนั่งอยู่นั่นหรือเปล่า
นั่งนั่งนั่งอยู่ข้างใน
นั่งอยู่นั่งอยู่หน้าเมืองนั่งอยู่หน้าเมือง ขึ้นมา
เอ็มดีมาไอ้ยี่มาคนเดียวไอ้ไอ้เดียวจะมาคนเดียว ไม่มีเสียงจากตรงฝั่งอัปเกต
ระยะระยะระยะ
อ้าวตายวง
เอาตายวงแบบ
Watch out. K nine unit incoming.
มาแล้วมาแล้วเสียงเท้าในบ้าน
กระสุนไฟนะ ข้างหลังหนีข้างหลังตี
ข้างหลังข้างหลัง
ดาวดาว
ต่างคนต่างกระสุนหมดเอา เอา
Teams left, getting close to victory.
ต่างคนต่างกระสุนหมด
เสียงตีมาพี่เสียงตีมาแล้ว
อยู่ในบ้านด้านข้าง
ระวังระเบิดด้วยพี่ เขาโยนระเบิดมาด้วยระวัง
เสียงเสียงมาแล้วพี่มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว พี่ก๊อฟไปไหนนะ
ที่เดิมพวกพี่อ่ะเข้ามาละ
อยู่นี่ สองตี
พี่พี่
อย่างครับพยายาม
โอ้ยป๊อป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  เอายิงผมอยู่พี่
โอ้โห
สวย
เจ็บแล้วนะ ผมยิง ยิง
วางวางก็ได้วางวางก็ได้วางวางวาง
หลังคา
มันมีดาดาวไปหนึ่ง
เอาเยอะโดนโดนเอาโดนไฟ
เอา
ไอ้เหี้ยโดนโดนไอ้นั่นไฟอ่ะ
Chip.
ไอ้เหี้ย
Your teammate been killed.
เนี่ย
เอ้ย
คู่เลย
Get the dog tags and help them return to the battle.
หายละ
โดนไอ้ไอ้อะไรนะแจ็คไฟอ่ะ
อ๋อ เดี๋ยวผมไปเก็บแจ็คเขาแป๊บนึง
มันโดดไปโง่เลยผมเยอะ
เอาแจ็ค ใครเหลือใครกับผมเนี่ย
พี่พี่
พี่ก๊อฟ
ก๊อฟนะ
ยังอยู่พี่ยังอยู่ยังอยู่ตรงกล่องพี่อยู่หลังต้นไม้นะเฝ้า
กี่ตัว
ตัวเดียวเฮ้ยเขาจะแจ็คนะ
เดียว
มีช่องเวฟมาพี่ปะ
นั่งแอบอยู่ข้างต้นไม้เนี่ยข้างกล่องพี่
โดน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 
หนูห่วงจับหลังเขาอีกเอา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 
Dog tags have been scanned successfully.
รับรับ สโมกใคร อ่ะ
Your teammate will return to the battle when the next revived flight
มีรถเข้า
รถเข้าครับรถเข้า
arrives.
สโมกข้างบน ของใคร
Half of the teams are eliminated.
รถผิด
ไม่ไม่ใช่ของพี่ไม่ใช่ของพี่ มันน่าจะลงเก็บเพื่อน
เพื่อนเขามา
เอามาเก็บเพื่อนเขาป่ะ
Airdrop.
ลงได้เปล่า
น่า
<laughs>
ตัวนี้มีกล้ามทองนะที่ผม
รถเข้าพี่
มีตัวลงใหม่พี่ก๊อฟหน้าผมสามสามห้า
มีเท้าหน้าพี่ด้วย
ข้างล่างโหลด
เขาจอดตัวหมอเฮ้ยทำไมรถมันหายไปไหน
มีรถมาหนี
ระเบิดอะมอสรถมันระเบิดอะ
รถมารถมามาเก็บเพื่อน
Airdrop.
โอเค เลยตัวโฮไบไม่รู้ใคร ตัวเดิมมาแหละ
บีบแต่ใหญ่ เลย
Airdrop has been delivered.
ตรงนี้อีกตีนึงนะ
เฮ้ยมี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 ตรงผม
เข้าพร้อมกัน
Get the dog tags and help them return to the battle.
ผมขึ้นไม่ได้หรอก พี่ตอนนึงวันนึงวันนึง
Get the dog tags.
อืมเพนเนก
Almost ready.
เออ
ก๊อฟแข็งไว้พี่พี่ก๊อฟแข็งไว้พี่แข็งแข็งยังพี่แข็งยัง
Engaging it.
อยู่ซื่อๆ
ข้างบนบนหัว ไฟมาเลยท่วมมาเลย
โอ้ยเหี้ยไฟมาเลย
Almost ready. Airdrop has been delivered.
เดินไฟท่วมมาเลย เก็บปืนก่อนดีกว่า
บ้านนี้เหรอ
บ้านด้วยอยู่ในบ้านอยู่ในบ้านเออใช่ใช่
ต้องขึ้นไปไม่ต้องขึ้นไปโดน
Terminal is almost ready.
อ๋อเขาผมเห็นตีนโผล่
ไป โอ้ยโอ้ย
Getting close to victory.
สีเปิดวงไหมพี่
เล่นวาร์ปเล่นวาร์ปเขาเล่นวาร์ปนะ คนละตี้กันนะ
โอเคหมด